ช่วงนี้เริ่มถ่ายได้ยังละครของเรา
ถ่ายแล้วครับผมตอนนี้ก็ถ่ายไปได้ประมาณ3คิวแล้วครับแต่ว่า มีเหตุการณ์โควิดเข้ามาเลยอาจจะทำให้ต้องพักกองไปก่อนแต่ก็น่าจะเริ่มกลับมาถ่ายช่วงประมาณต้นเดือนหน้าครับ
สามคิวสามครั้งสามครั้ง
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างกับการทำงาน
ของตัวผมเองนะครับ
เป็นไงบ้างกับการทำงานกับซีรีส์แล้วพอมาต้องมาถ่ายทำละครจริงๆสำหรับเรา
ก็รู้สึกว่ายากขึ้นครับเพราะว่าการทำงานอะไรหลายๆอย่างพวกทั้งเนื้อเรื่องด้วยพวกตัวละครอะไรพวกนี้ด้วยมันจะมีความโตมากยิ่งขึ้นแล้วก็ ค่อนข้างจะไกลไกลกับตัวเรามากยิ่งขึ้นด้วยเราก็ต้องศึกษาทำการบ้านเพิ่มเติมด้วยครับ
แต่บทของเราเหมือนเป็นช่างแต่งหน้าเนอะ
ใช่ครับก็จริงจริงๆก็ไม่ได้ไกลเรามากเลยครับแต่แค่เราไม่ได้มีพื้นฐานในด้านนี้ด้วยครับ
ต้องหัดทุกวันไหมครับ
ช่วงแรกๆครับช่วงเวิร์กช็อปแรกๆตอนนั้นก็ซ้อมทุกวันอยู่เหมือนกันครับแต่
ฝึกมือชินมือยังเริ่มชินมือยัง
ก็พอได้นะครับ
เออ
ได้มีโอกาสเข้าฉากกับพี่เจนี่บ้างยัง
ได้เข้าไปประมาณ2ซีนมั้งครับ
อืม
น่าจะ2ซีน
เป็นไงฮะการทำงานกับพี่
ก็ไม่มีอะไรนะครับก็มันเป็นซีนเล็กๆเฉยๆครับก็เลยยังไม่ได้แบบวัดความสามารถอะไรมากครับผมแต่ว่าพอพวกซีนใหญ่ๆซีนอื่นเนี่ยก็จะเป็นเล่นกับพี่ๆคนอื่นครับก็สนุกดี
อันนี้มันถ่ายไปได้สักพักแล้วใช่ไหมแล้วมันต้องเบรกกองแล้ว
ใช่ครับ
กังวลเรื่องความ continue ไหมหรือว่าอาจจะต้องเริ่มใหม่หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
continue ไหมก็ต้องอ่านบททำการบ้านเรื่อยๆครับเราจะได้ไม่ลืมด้วยครับ
อย่างนี้ด้วยสถานการณ์โควิดมันต้องเลื่อนคิวอะไรอย่างงี้ยุ่งยากไหมครับ
คิวมันจะชนกันไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อ๋อ คิวเหรอครับ
ใช่ใช่
ก็
คิวงานอีเวนต์งานละครอะไรอย่างเงี้ยมัน
เราก็พยายามจะหาคิวที่มันแบบลงตัวที่สุดครับผมเพื่อจะได้แบบไม่กระทบงานที่มีคิวอยู่แล้วด้วยกับงานที่แบบเพิ่งเลื่อนไปอะไรเงี้ยครับ
และอันนี้ที่กองที่หยุดไปโควิดใช่ไหม
อะไรนะครับ
กองที่อยู่
กองที่หยุดไปเพราะโควิด
สถานภาพ
ใช่ครับเพราะโควิดครับ
เออได้กำหนดมันถึงเมื่อไหร่อะครับ
ก็จริงๆต้นเดือนหน้าก็เริ่มกลับมาถ่ายแล้วครับ
ก็โอเคเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะนิดนึงกระแสเราก็ไม่เบาในต่างประเทศถึงขั้นมีชื่อสะพานมาแล้ว
แล้วครับ
ที่เวียดนามค่ะยังไงครับ
อ๋อ ครับผมก็ดีใจดีใจก่อนละกันก็ดีใจที่แบบพี่ๆแฟนคลับเขานึกถึงเราเวลาที่เขาอยากจะทำอะไรให้กับชุมชนหรือว่าทำอะไรให้กับสังคมอะไรพวกเนี้ยพี่ๆเขาก็จะนึกถึงเราเป็นอย่างแรกแล้วก็เหมือนกับจะใช้ชื่อเราเนี่ยเป็นเฮด เกือบทุกงานเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยครับที่ให้การสนับสนุนกันในตรงนี้นะครับ
ตกใจไหมครับจริงๆสะพาน
ตกใจ ตกใจครับผมเพราะเราก็ไม่คิดเหมือนกันว่า จะมีแบบสะพานชื่อกลัฟคณาวุฒิอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็แปลกดีครับแต่ก็น่ารัก
ชิ้นใหญ่เลยไหมอันนี้แบบ
โอ้ใหญ่มากครับไม่เคยได้ของขวัญใหญ่ขนาดนี้เหมือนกัน
จริงๆแล้วแฟนคลับเราในเวียดนามเยอะขนาดไหนครับมันถึงไปขั้นแบบว่าระดมทางสร้างทำสะพานได้เลย
โอ้ก็น่าจะเยอะอยู่เหมือนกันครับแต่น่าจะร่วมกันหลายๆบ้านครับผมเพราะว่าพี่ๆแฟนคลับที่เวียดนามก็มีหลายบ้านเหมือนกันพี่ๆเขาก็แบบคอยช่วยๆกัน
แฟนคลับจากเมืองไทยไปร่วมด้วยไหมครับ
มีครับมี
จะไปเยี่ยมไหมสะพานชื่อเรา
ไปแน่นอนครับผมคิดว่าสะพานมันได้ใช้ประโยชน์จริงๆด้วยเพราะมันเป็นสะพานข้ามชุมชนด้วยครับ
มีแบบว่าคน inbox มาขอบคุณเราบ้างไหมครับเยอะแบบว่ามีแบบว่า
อะไรนะครับ
message มาส่งมาถึงเราไหมอะไรอย่างเงี้ย
message inbox มาขอบคุณ ขอบคุณเราอะไรอย่างเงี้ย
โห เยอะมากครับผมเยอะมากๆแต่ว่าเราก็ไม่กล้าเข้าไปเปิดอ่านครับ <laughs> เดี๋ยวกลัวอ่านคนนึงเราต้องอ่านทุกคนไง
อ๋อคนน้อยใจน้อยใจกันไม่ทั่วถึง
อ่ะใช่ใช่ใช่เราก็มองแบบเห็นข้างนอกก็เห็นแหละครับว่าพี่ๆแฟนคลับเขาส่งมา
แต่ก็เห็นทุกทุกทุกข้อความเนาะ
ใช่ครับ
ที่มีประเด็นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันมีเพจหนึ่งอันเนี้ยออกมาแบบว่าเหมือน
ครับ
เขาเรียกว่าเป็นพระเอกหน้าใหม่พระเอกยิ้มหวานหน้าขาวตี๋อะไรประมาณเนี้ยเออพูดถึงว่าเฮ้ยเรื่องการทำงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่ามีคนจัดแจงมีอะไรอย่างเงี้ยคนมันเลยมองว่าเอ้ยเป็นเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราโดนอีกแล้วอะไรเงี้ยรู้สึกเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มีดราม่ามา
คนไปโฟกัสที่ว่ายิ้มหวานไงอะไรอย่างเงี้ยเออ
ผมขาวไหมครับ ผมตีไหมครับ
เออ
ก็ ไม่รู้ครับแต่ไม่น่าใช่
เวลามีแบบดราม่ามากราฟซีเรียสไหมว่าเขาจะมองเรา
เออเวลามีข่าวแบบเนี้ย
ก็ไม่ซีเรียสนะครับเพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่าตัวเราเป็นยังไงแล้วก็ตัวเราทำอะไรบ้างตัวเราเป็นยังไงมีนิสัยอะไรยังไงถ้า ไม่รู้ครับแต่เราก็ไม่ได้ซีเรียสครับผม
แต่เวลาเขาโยงมาเขาไม่ได้โยงมาที่กลัฟโดยตรงเขาโยงไปยังคนรอบข้างตลอดเวลาเลยว่าผู้จัดการเรื่องเยอะมากไอ้นั่นไอ้นี่
ใช่ เออ
อะไรนะครับ
เวลาเขาโยงมาเขาไม่ได้โยงมาที่กลัฟโดยตรงเขาโยง
โยงไปที่คนรอบข้างตัวเอง
คนรอบข้าง
คนรอบข้างอะไรแบบเนี้ยกลัฟซีเรียสไหมต้องคุยกับคนรอบข้างไหมว่าเออเนี่ยทำไมพี่เขาถึงโดนอะไรอย่างเงี้ยมีโอกาส
เอาจริงๆถ้าเป็นข่าวพวกดราม่าอะไรพวกนี้ครับผมเราจะไม่ค่อยเอาไปพูดกับคนอื่นเท่าไหร่ ใช่เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเขารู้สึกยังไงอะไรยังไงด้วยเราก็เลือกที่จะเงียบๆไปดีกว่า
อย่างกราฟเองมี mindset ที่จะแบบข้ามดราม่าแต่ละดราม่ายังไงบ้าง
จัดการกับตัวเองยังไงบ้างอะไร
ของผมแล้วครับผมดีที่ว่าผมเป็นเด็กที่ มันดีหรือเปล่าครับกับเด็กที่ไม่คิดอะไรเยอะอะไรเงี้ยครับ
คิดบวกคิดบวก
ใช่เป็นเด็กคิดบวกด้วยมั้งครับผมเลยรู้สึกว่าอะไรที่มันเป็นดราม่าถ้ามันเป็นเรื่องจริงเราก็แค่แก้ไขแต่อะไรที่ไม่จริงเราก็แค่ปล่อยผ่านแค่นั้น
แต่เราก็ยืนยันว่าไอ้ความเรื่องมากของผู้จัดการอะไรยังไม่เป็นความจริงแน่นอน
อ๋อไม่ครับพี่เบสนี่เรื่องมากเหรอครับยังเรื่องมากเหรอครับเนี่ย
เออ
ยอมมากๆนะพี่เบส
บางทีเราโดนโยงโดนมาอะไรอย่างเงี้ยบ่อยๆเรารู้สึกแบบว่า นอยๆ fail ๆบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
นอยเฟลไหมก็ไม่ครับเพราะว่าอย่างหนึ่งเลยการที่แบบคนที่เขาเอาเราไปโยงเงี้ยอย่างแรกเลยที่เรารู้สึกก็อย่างน้อยเราก็ยังมีคนนึกถึงเราอยู่
เออ
อย่างน้อยก็ยังมีคนรู้จักกับคณาวุฒิอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อยากฝากบอกอะไรแฟนๆไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ต้องคิดมากนะครับไม่ใช่ผมแน่นอนครับ
เออ โอเคเนาะ
ทีนี้นอกจากงานละครแล้วมีงานอื่นให้ติดตามอีกไหมลูก
ได้ครับ ก็จะมีเป็นมิวสิกวิดีโอครับผมก็น่าจะฉายเดือนหน้าครับแล้วก็เป็นผลงานละครนั่นแหละครับผมส่วนที่เหลือก็รอติดตามครับ
มิวสิกวิดีโอนี่เป็นของใครยังไงครับ
ยังบอกไม่ได้ดีกว่าครับ
แต่
รอติดตามดีกว่าครับ
คือไปถ่ายมาแล้ว
เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วครับผม
โอเค
งานแน่น
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ